สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกไทรโยคน้อยแล้วนะครับ เราจะพาทุกท่าน FC ทุกท่านครับ ขึ้นไปดูข้างบนครับ ไปเลย Let's go.
นี่ครับก่อนขึ้นแล้วก็ลงชื่อก่อนนะครับผม ครับ จุดคัดกรองลงชื่อครับ
ใช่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 พวกเรามา
ไป เราพาเดินข้างบนกันครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไปจ้านี่ทางขึ้นนะ
เข้านี้
ทางขึ้นทางออก
รู้แล้ว
ไปคือทางขึ้นครับ มีไก่ขาเดียวด้วย ไม่ใช่ไก่ขาเดียว นี่เป๊ะเวอร์ อ่านหมายเสียจาน
จำชื่อไม่ได้
โอ้โหจานฟิตซะเหลือเกิน ไปเดินขึ้นไปครับ ข้างบนขั้นแรกนะครับ จะเจอรถไฟนะครับ รถไฟจอดรอเราแล้วนะไม่ใช่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คจุดแรกนะครับ
มึงพากูเดินขึ้นมาเนี่ยมึงถามอายุกูมั่งไหม
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ไอ้จัดกูเบรกครึ่งทาง
<laughs> อ๋อ มีรถไฟครับ รถไฟไซน้อยไซโยก โอ้โห ดู สาวๆหน่อยครับ ดูมาดู
นี่เลยมึงไปถ่ายงี้
ถึงแล้วถึงสถานีรถไฟแล้ว ตกใจ คือรถไฟสถานีรถไฟไทรโยคน้อยครับ ถึงแล้วนะ สถานที่ราชการเปิดปิด 8 โมงถึง 17 นาฬิกานะครับนี่ครับ ถึงแล้วนะ นี่ครับ พาไปดู โอ้รถไฟนะครับรถไฟในตำนานนะครับนี่ น้ำตกไทรโยคน้อยน้ำตก ล้อเหล็กครับ
ทำไมหันไปทางนั้นบ่อยจัง
นี่มาเจอ ท่านผู้วิเศษ ท่านผู้วิเศษครับนี่ นั่งอยู่ตรงนี้
ยาวขนาดนี้ยังขยายอยู่
ใช่ไหม
1 4 8 3 2 1 6
ไป ดูข้างในครับ
วันนี้เราจะพามาที่น้ำตกไทรโยคน้อย น้ำตกไทรโยคน้อยน้ำตกนี่
จ้ะ ไม่ต้องพามาไปแล้ว
มันมีประวัติมีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียว
ครับ ครับบรรยากาศดีมากครับ ร่มรื่นนี่ป้ายน้ำตกไทรโยคน้อยนะ นี่ครับนี่จุดบริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะ น้ำเย็นมากเป็นไงอาจารย์ น้ำเย็นไหม โอ้โหอาจารย์เล่นน้ำซะแล้ว
1
มาถึงน้ำแล้วก็ต้องเล่นนะ
3 4นี่
วันนี้วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงก็ระวังด้วยนะเล่นน้ำนะครับ โอ้พาไปดูฝั่งนู้นครับ นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะครับตอนนี้คนกำลังมาเยอะนะ มาเยอะครับ ไปเรื่อยๆ ห้ามนำสุราหรืออาหารเข้ามารับประทาน นี่ นะ ดูสองคนเขาทำอะไรกัน
มาลังแพะ
ยายยาย
แบะไอ้แบะ
อยู่ระหว่างน้ำตกนะครับ พามาดู บรรยากาศ ไง คนเยอะครับบรรยากาศดีนะครับ เราจะเล่นน้ำหรือเปล่าครับ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไป โอ้คนเยอะครับวันนี้คนเยอะมากเลยครับวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ นี่มาเที่ยวกัน นี่ ภาพน้ำตกครับโอ้โห สุดสวย เดินไปข้างบนก็ได้นะครับจะไปถ่ายรูปข้างบนนะครับ คนเยอะครับ อ่ะพี่โยงหายไปไหนละทีมงานเรา ทีมงานหายครับ ดูมุมนี้ครับ กระโดดลงไปเลย โอ้เด็กน้อยกำลังวิ่งอยู่ฝรั่งกระโดดเลย สวยไหมครับสวยไหม น่าเล่นเลย คนเยอะมากเลยนะครับ มา พี่โยงเจอราช่องเจ็ดอีกแล้ว นะครับผม เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นดิ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับไปเลย จะพาเดินดูเรื่อยๆนะบรรยากาศดี เย็นดีมากครับคนเยอะมากเลยนะ นี่เด็กน้อยห้ามระวัง มันลื่นนะ ระวังลื่นนะครับ โอ้โหเย็นดีกันเลย นั่งกันเลย นี่ฝั่งนู้นครับ ปูเสื่อกันนั่งอยู่เลย น้ำทะลักเลย ปูเสื่อนั่งกัน แล้วมุมนี้สวยนะครับ ต้องลงไปข้างล่างไงข้างล่างนี้
มันไม่ลื่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ เดินชมไปเรื่อยครับจะพาเดิน
เราไปทางไหนต่อ
<coughs> มาจะพาเดิน ระวังลื่นนะครับ มือจะสั่นก่อนนะครับเพราะว่าไม่มี ไม้กันสั่นโอ้คนเยอะเลยนะฮะ กำลังนั่งกินข้าวกันนะครับมี โต๊ะปิกนิกมีเสื่อมีสาดมาปูเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยปวดเข่า โอ้ยปวดเข่า น่ามาเที่ยวนะวันหยุดกันนะครับมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยว นี่ โอ้โห มุมนี้ครับ ที่เราลงมาจากนู่นครับเดินลงมาเราเดินลงมา น้ำไหลสวยดีคนเยอะมากเลย ตกไทรโยคน้อย ตอนนี้กำลังตำส้มตำนะครับ เกมกินส้มตำไหม มาตำส้มตำ
แต่มันไม่ใส่
ตำส้มตำ ไปนั่งกินเลย ทำเนียนๆ กินน้ำเน
เดี๋ยวเขาก็เราไปนั่งเขาต้องชวนเรากินใช่ไหมล่ะ
กินน้ำเน
เราก็กินกันเลยแล้วเขาชวนแล้วอะ
นี่ ในที่ปูดีเลย
เราเข้าไปยังไงเนี่ย
มุดเข้าไปเลย เด็กน้อยเล่นน้ำ ได้เกาะกลางดีด้วยนะครับ เตรียมโคกเตรียมสากมาด้วยนะตำส้มตำกิน
แล้วเขาเข้าไปไหน
นี่เนี่ยปูตรงนี้
แล้วออกตรงนี้ก็ได้ไงเนี่ย
ได้
เนี่ยทางออก
นี่ไง นี่ก็ออก
แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้เข้า
อยากขึ้นมาไง ภาพหมดเลย โอ้ แล้วพี่โย่งเดินไปนู่น
หาเรื่องเกมก็มั่งอยากเล่นเลยพี่
อยากเล่นน้ำเหรอ เอาไป ตรงนี้มีจุดบริการขายเสื้อผ้านะครับของฝาก นะครับ <coughs> ลงมาเหนื่อยเล่นน้ำสลับกันแล้วครับ ดูเสื้อ หาที่นั่งกันเลย นี่ไง สุขาห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปฝั่งนี้นะมาตรงไป กินส้มตำ นู่น นี่รถเสื้อผ้า โดนกวักมือไว้อยู่นั่น นี่ ดาวร้ายดาวร้ายยืนอยู่กลางสนามเลย จัดการเลยดาวร้าย มีนวดแผนไทยด้วยนะ
สนใจนวดแผนไทยไหม
สนใจไหม
กำลังนวดเลยเห็นป่ะ
เป็นนวดปะ
โอ้กำลังนวดเลยเนี่ย โอ้ยไอ้หม
ปวดขาหรือเปล่า
ไหน
ขา
กูเห็นหมอนวดกูหายเลย
ทำไม
เอาหมอนวดโคตรสาวเลย
นี่
ชั่วโมงละแบนนึงเหรอ ใช่ไหม ชั่วโมงนึงแบนนึงอะไรนะ
หิวป่ะ ถ้าหิวลงวงไหนได้ได้
คนเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ
คือวงไหนได้หิว
นั่งกินข้าวกันนะครับ มาเที่ยวกันนะครับวันหยุดนะครับวันหยุด กินตำบักหุ่งกระแซ่บด้วยพี่น้องนะ
หรือถ้าลูกไปนู่นลงมาถ้าจะดีนะ
นี่ท่านเรามาโผล่ในมิติที่ไหนนี่
มิติดึกดำบรรพ์
ดึกดำไม่ใช่แล้ว
ไปไอ้เจมมาร้องเพลงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ท่านกินส้มตำหรือยัง
ทำคน
เชิญได้เลย
ถ้ายังก็ลง
อย่าไปยุ่งกับเขา
ถ้ายังก็ลง
เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้แล้วอะ
กลับบ้านไม่ได้ เป็นไงครับ บรรยากาศสวยมากเลย ในน่าจะมี
นี่มีมันมียาที่แบบนู้น
ป้าย เราจะพาไปดู ข้างในอีกนะครับเดินอีกนะครับ เนี่ยอาจารย์
เราต้องตามไปหาคุณเจมส์ครับเพราะว่า
ทำไมคุณเจไปไหน
สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะ
ก็เป็นไร
เดี๋ยวปวดท้องมั่งเดี๋ยวไอมั่งอะไรนู่นอ่ะ
เกมเหรอ
ก็จะเป็นนะ
ผมว่าโดนของ
แย่มา
แย่แล้ว
มาวางเนี่ย
ไม่ ผมมาปีนี้แกเป็นหนักมาก
ไม่ มันเครียดเรื่องอะไร
เพราะว่าได้ข่าวว่าที่บ้านมัน
น้ำ
น้ำท่วม
น้ำท่วมมาน้องน้ำมา
ท่วม
ตายน้ำท่วมหมดแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เนี่ ยสุขภาพไม่ดีนั่นเขาอ๋อแอะต่อแต่ก่อนมาปีแล้วยังไม่เป็นไรนะปีนี้หนักมาก
ใช่ไหม หนักมาก
เดี๋ยวไอมั่งเดี๋ยวอุบเอาก็
โอ้
ไม่
ไหวปะเนาะ
ไหว
เพราะตัวมันก็หนักตายหาอยู่แล้ว
จะรอดไปเนาะปีนี้เนาะ
ยังไงก็ดูแลไปฮะศิลปิน
ไปนะจ๊ะไป let's go ไปต่อไปต่อ โซนเสื้อหาดูเสื้อผ้า
แปลว่าอะไรวะเนี่ย
อ่านว่าอะไร
แปลเดี๋ยวครับ อ่านนั่นสปอร์ตหน่อย
ห้องน้ำ10 บาท
นี่พี่ขาว ครับพี่ขาว
ที่ภาษาอะไรฮะ
นั่งพักกันก่อนนะครับ พักก่อนแล้วนะครับเป็นไรครับถึงร้องไห้พี่
หาแม่
แม่ <laughs> ลงกับแม่เหรอ หน้าอย่างนี้แม่ยังอยู่อีกเหรอ
หาแม่
แม่พี่ยังอยู่
แม่ไม่รู้ไปไหน หาแม่
นี่ไง เด็กงง ไม่น่าจะเหลือนะแม่พี่
แม่
นี่บรรยากาศ โซนอาหารนี่ก็ มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะเดินเข้าได้ แต่คนนี้นั่งรอแม่อยู่เนี่ย ใครก็ได้ประกาศหาแม่เขาที นี่เขาลงจากแม่
ฮะ
แม่หาย
หลงทางเหรอ ตายแม่ตามหาแม่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
<laughs>
ชาวัด ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไม่บอก แล้วมาทางนี้มึงเห็นรถไฟเหรอ มึงเห็นรถไฟเหรอ ไม่เดี๋ยวกูย้อนไปกูก็เห็นแล้วมึงดูดิ ไม่เบรกขึ้นไหวไม่ไหว จะย้อนไปอีก ใคร ตัวไหวไม่ทำเรียกทำเลย ไหวไหมเดี๋ยวเสียจิต ที่ไง
ไป
ก็โดนเขาเรียกนู้นตรงนู้นไม่เข้า
เอ้า มุดออกได้นะเนี่ย อ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ไป ถ่ายวันนี้แจ๋วเลย
ตรงนี้เนาะ ทำ รถไฟมาแล้วเหรอ ไปกลับ ขึ้นได้เลย
รถไฟมา
กลับได้เลย
กลับได้เลยนะ
กลับเลยไป ขึ้นรถเลย โอเคครับผม เราก็พามาชมแค่นี้ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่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 
ถึง
หมดภาระแล้ว
สถานีแล้ว
เราจะกลับรถไฟคันนี้กลับบ้าน
โอเค เราเจอกัน EP หน้านะครับ
เจอกันที่กรุงเทพ
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ ไป กลับแล้ว ไปข้างนู้นฝั่งนู้น ขึ้นไหน
ไป อันนี้ปิดหมดเลย
ขึ้นทางนู้นเลย รอขึ้นไป